ช่วงครัวเรานะคะวันนี้สาวๆที่ยังอยากทานเมนูเพื่อสุขภาพมีประโยชน์กับข้าวกล้องผัดสมุนไพรค่ะแต่จะผัดอย่างไรให้ข้าวแห้งกำลังดีหอมน่าทานเคล็ดลับการผัดก็คือข้าวกล้องที่นำมาผัดควรแช่ตู้เย็นก่อนและใช้ไฟแรงขณะผัดจะได้กลิ่นหอมของข้าวค่ะตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางใส่น้ำมันมะกอกเล็กน้อยใส่กระเทียมลงไปผัดพอให้หอมตามด้วยสมุนไพรต่างๆผัดให้ส่วนผสมเข้ากันจากนั้นใส่ข้าวกล้องลงไปผัดเลยค่ะผัดข้าวให้แห้งดีแล้วค่อยๆเกลี่ยข้าวไว้ริมกระทะแบบนี้ตอกไข่ใส่ลงไปขยี้ไข่แดงให้แตกจนไข่สุกใส่เครื่องปรุงแล้วนำข้าวลงไปผัดให้เข้ากันเมนูนี้ต้องใช้กระทะที่ผ่านกระบวนการเคลือบแข็งสามารถใช้ไฟแรงได้และกระจายความร้อนได้ดีจะทำให้ข้าวแห้งกำลังดีและมีกลิ่นหอมของข้าวอีกด้วยค่ะข้าวกล้องอุดมไปด้วยวิตามินและมีเส้นใยสมุนไพรต่างๆก็มีประโยชน์มากเมื่อนำมาทำเป็นอาหารก็อร่อยไม่อ้วนและดีต่อสุขภาพค่ะ